นี่คือสถานีรถไฟเมืองอูม ในเยอรมนี ผู้คนก็จะเดินทางด้วยรถไฟเป็นจำนวนมาก ถามว่ารถไฟก็นี่ตรงเวลาไหม ส่วนมากตรงเวลา แต่ก็จะมีบ้างที่นี่เขามีการก่อสร้าง มีการก่อสร้าง ระหว่างเส้นทางก็มีการเปลี่ยนรถมาช้า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือก็มีการหลีกทางให้รถด่วน รถด่วนก็รถด่วนสีขาว ECA ก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะก็อยากเล่าแต่ก็เล่าไม่ค่อยจะถูก <laughs> อันนี้ก็นี่รางรถไฟอ้าวรถไฟกำลังมา รถไฟก็เยอรมันนี่จะมีสีแดงนะกำลังมาไปไหนเหรอเว้ยนี่ ก็เป็นคันที่ฉันจะต้องไปเลยนี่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 คันนี้แหละนี่แหละนี่แหละมาแล้วมาแล้วนะออกเดินทางเวลา19โอ้11 11นาฬิกา19นาทีมุ่งหน้าไปลินเดา แล้วฉันก็จะไปเปลี่ยนรถที่ฟรีดริกฮาเฟนนั่งรถจากนี่ไปก็ประมาณ1ชั่วโมงนะนั่งไป1ชั่วโมง ก็นั่งไปเรื่อยๆ ไปไหนล่ะ ก็ไปจัดปาร์ตี้ปอเปี๊ยะให้เพื่อนชาวเยอรมันนะนี่ก็มีเพื่อนร่วมทางเดินทางอยู่ ฉันก็จะขึ้นรถตรงนี้แหละเด้อนี่ เดี๋ยวเปิดประตูเข้าไปนะอ่ะเดินทางร่วมกันเดินทางปลอดภัยด้วยจ้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า